วันนี้มีคำถามมาถาม
ถ้าให้แนะนำบัตรหนึ่งใบสำหรับคุณแม่ยุคใหม่ แบบเราจะแนะนำบัตรอะไร
แม่พลอยแนะนำบัตรนี้เลยค่ะ บัตรกดเงินสด First Choice มีติดกระเป๋าไว้อุ่นใจกว่าเยอะ
เป็นคุณแม่แล้วอะเนาะยิ่งเป็นคุณแม่ยุคใหม่ด้วย บอกเลยค่ะรายจ่ายเพียบ
ไหนจะค่ากิน ค่าอยู่ ค่าของใช้ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเทอม
แล้วไหนจะค่าใช้จ่ายจุกจิกอีกที่สำคัญเลยก็ต้องมีเงินสำรองไว้แม่พลอยก็ใช้บัตรกดเงินสด
เพียบ อีก
First Choice เนี่ยแหละค่ะเอาไว้เป็นเงินสำรองเอาไว้ใช้จ่ายตอนฉุกเฉินหรือว่าเวลาที่ต้องใช้เงินก้อนพวกจ่ายค่าเทอมลูกอะไรพวกนี้ช่วงไหนหมุนเงินไม่ทันหรือไม่ได้สำรองเงินไว้ก็จะใช้บัตรนี้ละค่ะถือว่าเป็นตัวช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่แบบเราๆได้เลยอะทุกคนแล้วข้อดีของเจ้าบัตรกดเงินสด
นี้ ค่ะ
First Choice ที่แม่พลอยชอบเลยเนี่ยสมัครง่ายมากอนุมัติไวสุดๆแล้วถ้าสมัครช่วงนี้รับสิทธิ์กดเงินสดฟรีดอกเบี้ย
เนี่ย นี้
0% นานถึง 45 วันเลยมียอดเบิกถอน
มี
3,000 บาทขึ้นไปโดยเลือกชำระแบบขั้นต่ำได้ที่สำคัญกดกี่ครั้งก็ได้ค่ะทุกคน
ไป ได้
ที่แอป UCHOOSE จะโอนเข้าบัญชีหรือเข้าพร้อมเพย์ก็ได้สะดวกสุดๆ หรือจะไปกดที่ตู้ ATM ก็ได้นะ ใครยังไม่มีบัตรกดเงินสด First Choice ไปสมัครได้เลยที่สาขาเว็บไซต์หรือจะสมัครผ่านแอป UCHOOSE แบบแม่พลอยก็ได้ที่สำคัญบัตรกดเงินสดมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะทุกคนถ้าเราใช้เงินรอบคอบแล้วมีวินัยเนี่ยใช้เท่าที่จำเป็น
ที่ ถ้า ใช้
บัตรใบเนี่ยก็จะช่วยให้การเงินเราคล่องขึ้นนะพ่อพ่อแม่แม่บ้านไหนมีบัตรกดเงินสด
ไหน
First Choice ไว้ติดกระเป๋าแบบบ้านเราบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเร็ว